ฮัลโหลน้องพลอย เมื่อใดเราจะได้เจอกันน่ะ เขาอู้กันมาก็เป็นเดือนแล้วนะ
อ้ายก็ยังว่าใจฮ้อนแต่ว่า แต่แล้วน้องก็ใคร่ปะหน้าอ้ายเหมือนกัน แต่ติดที่ว่าน้องต้องทำงานส่งอาจารย์ เฮ้ยหนักขนาดเลยอะบ่มีเวลา นี่ก็ปวดหัวไปหมดละ
โอ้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  ถ้าจะอ้านอ่ะ อ้ายบ่เร่งน้องละ ไว้ถ้า น้องว่างหรือว่าปิดเทอมเมื่อใดเนี่ย เราค่อยมาปะกันเนาะ
เอออ้ายเจ้า น้องมีเรื่องให้อ้ายช่วยอะ อ้ายช่วยน้องจิมได้ก็เจ้า
เรื่องอย่างครับ อ้ายเนี่ย พร้อมช่วยเต็มที่เลย
คือ ป้อน้องจะโอนสตางค์มาฮื้อเป็นก้าเทอมอะ แต่โทรศัพท์ของน้องมันบ่รองรับแอปใหม่ๆของธนาคาร เนี่ยถ้าป้อน้องโอนมาฮื้อแล้วอะน้องก็ว่าจะซื้อใหม่ละ
อ๋อ แล้วจะคืออ้ายช่วยจะได้อ่ะ
น้องจะฮื้อป้อโอนสตางค์มาตี้บัญชีอ้ายอะได้ก่อเจ้า แล้วฮื้ออ้ายโอนฮื้อน้องแหมกำ
น้องพลอย น้องจะยากให้มันยุ่งยากอย่างอ่ะ ก็คือป้อนน้องอ่ะ โอนเข้าบัญชีน้องแล้วน้องก็ไปกดที่ตู้ ATM กะ
ข้ออ้ายก็น้องบ่มีเวลา ถ้าสตางค์มันอยู่ในโทรศัพท์มันจะง่ายกว่า ขอมึงอี้บ่ได้กะ น้องบ่ได้ฮื้อผ่านบัญชีอย่างเดียวนะน้องมีกะเสียเวลาฮื้ออ้ายตวย
เฮานี่ก็ทันสมัยเหมือนกันเนาะ สแกนจ่ายจ้างละ ภูมิใจขนาดเลย
ป้าแตง อย่างบ้านมันเงียบปิ้งจี้เนี่ยฮะ อยู่คนเดียวกะ
อืม ไฟกับเจมมันยาการปุ่น
อ๋อ อะไรอะไรมีมือถือใหม่ตัวกะ
ไฟกับเจมซื้อหื้อแต่ว่านี่ เขาบอกว่า มันง่ายบ่ต้องกำเงินสดอะ ป้าเนี่ยขี้หลงขี้ลืมชอบเอาสตางค์ไปหาย กับนี่นะบ่มีสตางค์นะก็จ่ายได้เลย ทันสมัยขนาด
เดี๋ยวนี้ป้าได้ทันสมัยเนาะ ผมนี่อายเลยอะ เออ ป้า ในมือถือป้านี่มีแอปธนาคารก่อ
มีกะบ่มีได้จะใด
ป้าแตง ถ้ามีสตางค์โอนเข้าบัญชีป้า ป้าโอนออกได้ก่อ เอ้ผมว่า ป้าคงแย่มจ้างหรอก มันจะยุ่งยากหน่อยอ่ะต้องใส่รหัสตัว
ฝ้ายสอนป้าหมดแล้ว รหัสป้าก็ฮู้
อันก็ดีเลย ป้าฮู้ก่อว่าสมัยนี้เนี่ยนะ แค่มีคนโอนสตางค์ผ่านบัญชีเฮาเนี่ย เฮาก็ได้เป๋นปันเลยนะ
ฮะ มันง่ายขนาดนั้นเลยกา บอกป้าจำลองเยียะจาใดน่ะ
เฮาเนี่ยก็แค่รอสตางค์เนี่ยโอนเข้าบัญชีเฮา แล้วเฮาก็โอนเข้าบัญชีอีกอันนึ่งของเปิ้น แต่เอี้ย สตางค์ตี้เหลือ 1,000 น่ะ ป้าก็เก็บไว้ได้เลย ป้าสนใจ๋ก่อ
ง่ายขนาดนี้ โตเยียะคนเดียวเหีย
<laughs> ก็เมียผมตี้บ้านนั่นนะก่ะ ตะวานี่ผิดหัวกั๋นนะ มันเอามือถือผมเนี่ยขว้างลงพื้นเหีย ต๋อนนี้แหลวละ โทรได้ก็ตอบไลน์ได้แต่อั้นน่ะ แอปธนาคารก็ใจ๊บ่ได้อะ พอดีว่าผมหันป้ามีมือถือใหม่ ผมก็เลยจะมาขอความช่วยเหลือเนี่ย ป้าแตง ป้าก็หันผมมาตั้งแต่น้อยๆ แล้วนะ ป้าจะระแวงผมได้หยังแหม จ้วยผมหน่อยเต๊อะ ผมขอร้องละเนอะ
ก็ได้ ก็ได้ มา มา ป้าจะจ้วยเยียะหื้อ เยียะจาใดว่ามาลอ
ครับ ผมขอเลขบัญชีหน่อย ฮัลโหล น้องพลอย เดี๋ยวโอนเข้าบัญชีตี้ปี้ส่งไปเลยเนอะ โอเค
โห สตางค์เข้า 15,000 แต๊ๆ เนี่ย
เข้าแล้วแม่นก่อครับ อั้นเดี๋ยวป้าโอนเข้าบัญชีนี่ 12,500 บาท แล้วโอนเข้าบัญชีผมอะ 1,500 บาท ส่วนตี้เหลือ 1,000 เนี่ย ป้าเก็บไว้ได้เลย
ฮะ มันง่ายขนาดนั้นเลยกา
ผมบอกแล้วว่าสมัยนี้เนี่ย สตางค์มันหาง่ายจะต๋าย
เดี๋ยวป้ากำลังโอนเนาะ โอนละ โอนละ
โอเค เข้าแล้วครับ ขอบคุณจ๊าดนักนะครับ อั้นเดี๋ยวเตื้อหน้าเนี่ย ผมจะมาใจ๊บริการป้าแหมนะครับ ผมปิ๊กละ
แม่ น้องปิ๊กมาแล้ว
ว้าย วันนี้บ่ต้องเยียะกิ๋นเน่อ แม่สั่งกับข้าวมาส่งละ ของชอบน้องทั้งนั้นเลย
อย่าบอกนะ แม่ถูกแซแหมแล้วว่ะ
อามน่ะก่ะ มันหื้อแม่จ้วย พอแม่จ้วยมันเสร็จนะ มันหื้อสตางค์แม่ตึง 1,000 ก่อน
บ่าอามนี่ก่าแม่ หื้อตังค์แม่ตึง 1,000 ก่อน
แม่นละ แถมมันยังบอกนะ วันหลังจะมาใจ๊บริการแหมใหม่วะ
น้องว่ามันจะใดจะใดอยู่นะแม่ ไหนแม่ลองเล่าหื้อน้องฟังกำลอ ว่าเรื่องมันเป๋นจะใด ทำไมบ่าอามถึงมันหื้อแม่เยียะมาหยัง แม่ถึงได้สตางค์ตี้มาตึง 1,000 ก่อน แม่ บ่าอามก่ำลังจุแม่อยู่นะ ฮู้ก่อนี่ แม่จะไปเจื้อมันนี่หยังนี่ คนอย่างบ่าอามมันหัววอกจะต๋าย ฮัลโหลเจ้าป้อหลวง ก็นั่นเนาะป้อหลวงเหย เยียะจาใดดีนี่ ได้ ได้ป้อหลวง เดี๋ยวเจ้าขออู้กับแม่ก่อนเน่อว่าเรื่องมันเป๋นมาจาใด จาใดอะ เจ้าจะโทรบอกป้อหลวงแหมกำ เจ้า เจ้า แม่ บ่าเดี่ยวเนี้ยเจ้าของเงินเปิ้นอะ แจ้งความอายัดบัญชีแม่แล้วนะ เปิ้นหาว่าแม่อะ ไปจุเอาสตางค์เปิ้น เป๋นมิจฉาชีพตวยอะ
ฮะ แม่ไปจุใผตี้ไหน แม่อยู่บ้านวันค่ำ บ่ได้ไปหาใผไหนเลยนะ มีก้าบ่าอามนะก่ะ มาแอ่วหาแม่อะ
บ่าอามนั่นก็แม่ตั๋วดีอะ แม่ฮู้อย่างหั้น มันจุเอาสตางค์ของคนอื่นอะ แล้วก็โอนเข้าบัญชีของแม่ บ่าเดี่ยวนี้เจ้าของเปิ้นนะ แจ้งความอายัดบัญชีแม่ป้อนะแม่ ไปแจ้งตำรวจยับของแม่แหม ดีนะตี้ตำรวจเปิ้นอะ ไปผ่อตี้ทะเบียนราษฎร์ของหมู่บ้าน หันว่าเป๋นคนเฒ่าและเป๋นญาติของป้อหลวงตวย ป้อหลวงเปิ้นก็เลยโทรมาถามว่าคนในหมู่บ้านเฮาอะ ใผโดนจุพ่อง
ป้อหลวงเล่าหื้ออ้ายฟังหมดละ อ้ายก็เลยไปเอาตั๋วอามลุกบ้านมานี่ อ๋อ ถามผ่อลอ จะเอามันอย่างใด
ก็น้องพลอยอะครับ ตี้เป๋นกิ๊กผมอะ เปิ้นบอกว่าเปิ้นใจ๊บัญชีธนาคารตั๋วเก่าบ่ได้ ป้อเปิ้นอะ จะโอนค่าเทอมมาหื้อ แต่ว่าผมจะหื้อโอนผ่านบัญชีผมได้นะ อี่เฒ่าตี้บ้านมันจะฮู้อะ แต่ผมหื้อก้าเสียเวลาป้าแตงไปแล้วนะ
น้อย บ่าอาม มึงยังมีหน้ามาทวงบุญคุณแม่ปี้อยู่กา บ่าเดี่ยวเนี้ยเรื่องมันใหญ่โตเถิงโฮงพักปู๊นแล้ว คิงฮู้ก่อ เปิ้นแจ้งความยับแม่ปี้ หาว่าแม่ปี้อะเป๋นมิจฉาชีพ เปิ้นจะเอาแม่ปี้ติดคอก คิงฮู้กา
อั้นเฮาตึงหมดเนี่ย ไปโฮงพักกั๋น เดี๋ยวหื้อเมียอามอะ โอนสตางค์ไปซ้ายเปิ้น 15,000 แล้วแม่ก็เอาสตางค์มาซ้ายมันเหีย ส่วนหมาม ไป เดี๋ยวไปโฮงพักกั๋น ไปหาตำรวจ ผ่อลอ ตำรวจเปิ้นจะว่าจาใด ไป ไปโฮงพัก
ดีนะแม่ ตี้เมียบ่าอามมันยอมโอนสตางค์คืนหื้อเจ้าทุกข์เปิ้นน่ะ เจ้าทุกข์เปิ้นเถิงยอมถอนแจ้งความแม่ บ่อั้นนะแม่เอ้ย น้องกึ๊ดบ่ออกเลยว่าจะเป๋นจาใดนี่ ต่อไปจะเยียะหยังก็หื้อระมัดระวังมากกว่านี้เน่อ จะไปเจื้อคนง่ายๆ แหม เข้าใจ๋ก่อแม่
ก็แม่หันอามมาตั้งแต่น้อยๆ อะ แม่จะไปฮู้หยังว่ามันจะเยียะจะอี้กับแม่อะ
บ่าหาแต่วงนี่นะ แม่ก็ฮู้อยู่บ่ใจ้กาว่าอามเป๋นคนวอกขนาดไหน ไปตี้ไหนใผก็จัง
วันหลังแม่ต้องระวังนักๆ หน่อยนะ มีหยังอะ หื้อโทรหาผมกับฝ้ายก่อน ยุคบ่าเดี่ยวเนี่ย สตางค์ได้มาง่ายๆ อะ มันบ่มีละแม่
ช่วงนี้แม่ก็รอธนาคารปลดล็อกบัญชีแม่ก่อนเน่อ เดี๋ยวน้องกับไอ้เจมอะจะเอาสตางค์สดหื้อแม่ใจ๊ไปก่อน แล้วก็เก็บสตางค์ไว้ดีๆ นะ ระวังเยียะสตางค์หายแหม
แหมมอ บ่ได้สแกนละกา
เนี่ย เทคโนโลยี สบายเกินไปอะ ก็เป๋นดาบสองคม มีลูกสอนลูก มีหลานสอนหลาน มีคนเฒ่าคนแก่ก็ต้องผ่อต้องกอย ป่อยหื้ออยู่บ้านดายอะ ภัยยังมาหาแผวตี้เพี้ย
ก็นั่นเนาะอ้าย ข่าวเปิ้นก็ออกกั๋นตึงวันแหละ ก็ยังไปหลงเจื้อกั๋นอยู่ คนตี้เฮาไว้ใจ๋สุดเนี่ยนะแม่ คนใก้ตั๋วเฮาเนี่ยเน็ตขนาด แม่ฮู้ก่อ ต่อไปจะเยียะอะหยังอะ ก็ต้องกึ๊ดหื้อดี จะไปหลงเจื้อใผง่ายๆ แหม